สวัสดีครับผมพบกับรายการ AQUALIFEChannel กันอีกครั้งนะครับผมคราวนี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอเมืองนะครับที่หาดราไวย์จังหวัดภูเก็ตนะครับผมเราจะมาดูข้อมูลนะครับผมแฮทเชอรี่ลูกกุ้งเป็นแฮทเชอรี่กุ้งอีกแห่งหนึ่งที่มีคุณภาพนะครับผมซึ่งก็คือ QC Hatchery นะครับผมโดยที่เจ้าของฟาร์มก็คือพี่เบนนะครับพี่เบญจรัตน์นะครับผมประเทืองธรรมซึ่งท่านเป็นน้องสาวของพี่หมอสุรพลนะครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกับพี่เบนกันเลยครับผม สวัสดีครับพี่เบนครับ
สวัสดีค่ะ
ครับพี่เบนแนะนำตัวนิดนึงครับผม
อ๋อพี่เบญจรัตน์ประเทืองธรรมค่ะ
ครับ ก็คือเราเป็นเจ้าของ QC Hatchery แห่งนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับถามพี่เบนนิดนึงครับผมอยากจะทราบถึงในเรื่องของ ความเป็นมาของ QC Hatchery Farm ที่นี่ครับผม
อืม
ว่าเริ่มมาเป็นยังไงครับถึงพี่เบนถึงได้เข้าสู่วงการกุ้งณปัจจุบันจนถึงปัจจุบัน
อ๋อได้ค่ะ
ครับ
เดิมทีพี่ก็อยู่ที่จังหวัดชลบุรี
ครับ
มาก่อนนะฮะ
ครับ
แล้วอดีตก็เคยทำงานธนาคารแล้วก็มาขายประกันก็มีอยู่ช่วงตอนนั้นเป็นช่วงที่ฟองสบู่แตก
ครับ
ก็มีพี่ชายคือคุณหมอสุรพลประเทืองธรรมเป็นคนแนะนำบอกว่าลองมาที่ภูเก็ตเพราะคุณหมอสุรพลแกมีฟาร์มที่ภูเก็ตอยู่แล้วใช่ไหมแกก็เลยว่าชักชวนให้ตัวพี่อะนะมาที่ภูเก็ตว่าลองมาดูว่างานอย่างนี้เราชอบไหมอะไรเงี้ยก็คือเดิมทีพี่ก็มาทำที่ภูเก็ตนี่มา
อืม ครับ ครับ อืมครับ ครับ
ช่วยพี่หมอมาทำงานช่วยพี่หมอมาอยู่ระยะหนึ่ง
ครับ คือแรกเริ่มนี่ก็คือมาช่วยคุณหมอสุรพลก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะค่ะ
โอ้แต่ว่าเขาเรียกว่าหน้างานคนละอย่างกันเลยฮะจากทำงานธนาคารทำงานแบงก์ขายประกันแต่มันแล้วมาทำฟาร์มกุ้งเนี่ยมันต้องเปลี่ยนมันต้องมีการปรับตัวมากน้อยแค่ไหนครับพี่เบน
มันก็ยังไงอะถ้าเราคิดว่า เรา ตั้งใจที่จะ ทำงานด้านนี้จะก้าวออกมาแล้วเราก็ต้องพยายามศึกษาตอนแรกพี่ก็ต้องมาดูงานก่อนว่าการทำเลี้ยงกุ้งนี้เป็นยังไงก็ตอนแรกมาดูสักระยะหนึ่งแล้วพี่ก็ตัดสินใจว่าน่าจะทำได้ก็เลยตัดสินใจลงมาทำ
ครับ อืม ครับ อืม อืม ลงมาทำเต็มตัวเลย
ค่ะใช่ค่ะ
ขออนุญาตย้อนนิดนึงครับผมช่วงเวลาที่พี่เบนเริ่มที่ว่าเริ่มเข้าสู่วงการที่มาช่วยคุณหมอสุรพลทำเนี่ยเมื่อประมาณกี่ปีที่แล้วครับพี่
น่าจะประมาณ20กว่าปีแล้วค่ะ
อ๋อครับผม
20 กว่าปีแล้ว
20กว่าปีที่แล้วตั้งแต่สมัยกุ้งกุลาดำ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ตอนนั้นคือเราก็ทำเป็นโรงเพาะฟัก
ค่ะ
เลยใช่ไหม
ตอนนั้นเป็นของคุณหมอนี่มีโรงเพาะฟักมีพ่อแม่พันธุ์ด้วย
ครับผม
อะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เป็นคนมาคือการที่เราจะมานี้เราก็ต้องศึกษา
ครับ
พอสมควรก็ต้องเข้าไปดูว่าการพ่อแม่พันธุ์เขาทำยังไงคือตัวเราที่เราจะมาทำด้านนี้เราก็ต้องพอ
อ่า
ต้องดูงานต้องเป็นด้วยใช่ไหมฮะไม่ใช่ว่าแต่ว่ามันเรามีนักวิชาการทำอะแต่ตัวเราก็ต้องพอจะรู้เรื่องงานบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
ต้องเป็นด้วย ครับ อืม ครับผม
ค่ะ
หลังจากกุ้งกุลาดำเปลี่ยนไปเป็นกุ้งขาวพี่เบนก็ยังทำตรงนี้อยู่ต่อเนื่องใช่ไหมครับผมมีความแตกต่างกันไหมครับกับเขาเรียกว่ากับกุ้งสองชนิดนี้ในเรื่องของตัวหน้างาน
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ กุ้งกุลาดำกุ้งกุลาดำอ่ะมันเลี้ยงก็พูดถึงแล้วถ้าการ เลี้ยงค่อนข้างยากอะไรเงี้ยแต่ถ้ากุ้งขาวเลี้ยง
ครับ
มันเลี้ยงมันแบบว่าได้จำนวนเยอะแต่ว่ากุ้งกุลาดำคนสั่งเนี่ยลูกค้าสั่งเนี่ยจำนวนจะไม่ค่อยมากเท่าไหร่แต่พอกุ้งขาวนี้เราลงจะได้ไปจำนวนกุ้งจะเยอะกว่า
อืม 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 อะไรที่ทำให้พี่เบนตัดสินใจมาเข้าสู่วงการนี้อย่างเต็มตัวพี่
คือเดิมที่พี่ชายพี่อะนะเขาก็มองว่าฟองสบู่แตกถ้ามองแล้วว่าอนาคตอะ ถ้าเราทำยังทำอาชีพเดิมๆอยู่ดูแล้วว่ามันโอกาสที่เราจะ
เติบโต
เติบโตมันคงยากอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
พี่ชายก็เลยผลักดันมาแล้วพอพี่มาดูพี่ก็ชอบนะเพราะพี่เป็นคนที่ว่าชอบการค้าขายอยู่แล้ว
อืม ครับ
เดิมทีเป็นคนชอบค้าขายอยู่แล้วให้คุยกับลูกค้าหรืออะไรเนี่ยพี่โอเคชอบ
ครับ อืม
ก็เลยว่าโอเคก็คุยกับพี่ชายแล้วก็มาทำอยู่ประมาณสัก น่าจะ3-4 ปี
ครับ
ซึ่งพี่หมอสุรพลแกก็มองเห็นว่าเออ ไปได้แกก็เลยแบบยกฟาร์มให้พี่ก็เลยต้องขอบคุณคุณหมอสุรพล
ครับ อ๋อ
ซึ่งแบบว่าเป็นคนชี้นำให้พี่มาทำด้านนี้นะคะ
ครับผม โอเคครับพี่เบนครับมาเข้าในส่วนของตัวของฟาร์ม QC กันบ้าง
ค่ะ
ครับผม ฟาร์ม QC เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยไม่ใช่ว่าพี่เบนอยากจะทำก็ทำคือมันต้องมีเน้นในเรื่องของคุณภาพที่ทำให้เราอยู่ถึงจนถึงปัจจุบันถูกไหมครับพี่อยากให้พี่เบนอธิบายในจุดนี้นิดนึงครับผม
ใช่ค่ะ อืม เดิมทีเนี่ยไอ เรื่องลูกกุ้งใช่ไหมฮะ
ครับ
ที่มาทำเนี่ย เดิมทีพี่พูดจริงๆว่าประสบการณ์พี่ก็ไม่มีเพราะว่าจากที่ว่าเราทำงานแบงค์
ครับ ครับ
ทำงานขายประกันแล้วก็มาทำด้านนี้อะพี่ก็ตั้งใจเต็มที่นะแล้วก็
ครับ
ครั้งแรกที่มาทำนะฮะพ่อแม่พันธุ์เนี่ยเราก็ต้องไป
อ่า
หาที่แหล่งที่ดีที่สุดก็แล้วก็ความใหญ่ของพ่อแม่พันธุ์สมัยก่อนมันเป็นเลี้ยงกุ้งกุลาดำเราจะมีพ่อแม่พันธุ์ของเราเข้ามาเองซึ่งพ่อแม่พันธุ์เนี่ยขนาดเนี่ยประมาณ12นิ้ว ต้องตัวใหญ่แล้วก็ไข่ของมันจะต้องไปหาแหล่งที่ว่าอย่างเขาบอกว่าสตูลดีที่สุดเราก็ไปเอาแหล่งของสตูลมาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็เป็นคัดพ่อแม่พันธุ์ที่ตัวใหญ่ถ้าตัวใหญ่มันการไข่ของมันจะออกมาตัวหนึ่งเป็นล้านเป็นล้านฟองเป็นล้าน
อืม
เป็นล้านค่ะ
อืม
ซึ่งจากนั้นน่ะเราก็ เอามาเพาะแล้วจากนั้นเราก็ต้องเน้นเรื่องคุณภาพของไอ้การใช้อาหาร QC เรื่องอาหารให้มากที่สุดเลย
ก็เรื่องของการคุมคุณภาพเรื่องของอาหารที่ใช้เลี้ยงทั้งพ่อแม่พันธุ์แล้วก็ลูกกุ้ง
ค่ะใช่ ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
อืม
ครับพี่เบนครับผมในส่วนของตัวการผลิตลูกกุ้งเนี่ย คือเราทำได้แล้วแต่ว่าไม่ใช่ว่าเรา นึกจะทำก็ทำได้สิ่งสำคัญคือคุณภาพตรงนี้อยากให้พี่เบนขยายความของคำว่า จุดขายของคำว่าคุณภาพของ QC Farm นิดนึงครับผมเรามีนโยบายเรื่องด้านนี้ยังไงบ้างครับ
อ๋อคุณภาพของที่ฟาร์มนะคะเราก็เน้นเรื่องลูกกุ้งเป็นหลักนะคะกุ้งออกมาจะต้องสวยไซส์เสมอ
ครับ ครับผม ครับ
แล้วเรามีการเช็คโรคตรวจโรค ทำแลบตลอดเวลา
ครับผม
นะคะ
อืม
แล้วก็ลูกกุ้งที่จะต้องไปส่งให้ลูกค้าจะต้องแข็งแรงนะคะทุกครั้ง ทุกครั้งที่เราส่งเนี่ยคือต้องให้ลูกค้าเห็นแล้วมีความพึงพอใจในด้านลูกกุ้งของเรา
อืม
เมื่อเราทำสิ่งนี้ให้ดี ลูกค้า เห็นแล้วในสภาพลูกกุ้งที่ไปถึงนาเนี่ยเราพยายามเน้นตรงที่ว่าต้องแข็งแรงต้องไม่มีตัวตาย
ครับผม
นะคะ
ครับเน้นในเรื่องของมาตรฐานฟาร์มยังไงบ้างพี่
เออ ก็ เรามีการเช็คเชื้อตรวจโรคเนี่ย5โรคตามของกรมประมงนะคะ
ครับ
แล้วก็เรื่องลูกกุ้งที่เราจะส่งเนี่ยเราจะต้องเน้นว่า ไซส์ขนาดของลูกกุ้งที่จะออกได้นะคะ
ครับ
ก่อนที่เราจะขนส่งเนี่ยเรารถที่เราจะขนส่งเนี่ยเราจะต้องมีการทำความสะอาดถังที่เราจะส่งลูกกุ้งขึ้นไปบนรถนะคะ
ครับ ครับผม
ถังเราจะต้องมีการฆ่าเชื้อแล้วก็ล้างให้สะอาดหัวทรายเราเน้นถึงคุณภาพด้านหัวทรายด้วยหัวทรายที่จะใส่หย่อนลงไป ในถังที่มีออกซิเจน
ครับผม
เราจะต้องมีการเอาไปต้มเอาไป
ทำความสะอาด
ลวกทำความสะอาดทุกคัน
อืม
ทุกคันเนี่ยล้อรถเราก็ยังต้องมีการฉีดล้อด้วย
ด่างทับทิม
ด่างทับทิมค่ะ
ครับผม
ทุกคันแล้วเรา พี่เองจะต้องเป็นคนตรวจสภาพรถทุกคันที่ก่อนที่จะออกจากที่นี่นะคะ
ครับผม ก่อนที่จะไปส่งที่ลูกค้า
เนี่ย ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืมครับผม
แล้ว
แล้วในส่วนของตัวอาหารสำหรับลูกกุ้งวัยอ่อนเนี่ยครับผมตรงนี้คือเรามีในเรื่องของหลักในการคัดเลือกหรือการประเมินยังไงบ้างและมีความสำคัญยังไงกับลูกกุ้งวัยอ่อนครับพี่เบล
โอ้อันนี้สำคัญมากค่ะเป็นหัวใจหลักเลยเรื่องอาหารนะคะ
ครับผม ครับ
เพราะว่าพี่มีนักวิชาการเนี่ยเขาคนนี้เป็นคนที่ว่าดูแลดังนั้นเขาจะต้องคัดสรรอาหารที่มีคุณภาพจริงๆ
อืม ครับ
ที่ว่าที่เราใช้อยู่นะคะคือถ้าอาหารคือจะต้องมีกลิ่นคาวพอสมควรแล้วก็ ลูกกุ้งเนี่ยพอเราให้ไปปั๊บลูกกุ้งจับกิน
อืม
ถ้าว่าลูกใส่ไปแล้วถ้าลูกกุ้งไม่จับกินน้ำเราก็เสียอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าว่ากุ้งที่ว่าอาหารที่มีคุณภาพจริงๆพอใส่ลงไปเนี่ยลูกกุ้งมันจะกินหมด
อืม อืม
เกลี้ยงบ่อค่ะดูได้เลยเพราะว่าที่เราเลี้ยงมาเนี่ยเวลาเราออกกุ้งเนี่ยทุกครั้งก้นบ่อเราจะ เกลี้ยง
อืม
ไม่มีอาหารตกค้างค่ะ
คือกุ้งสามารถเก็บกินได้หมด
แต่ตัวนี้มันก็เน้นอยู่ที่ว่าการเลี้ยงของเราต้องคนที่ว่าต้องเก่งจริงๆที่ว่าการให้อาหารมันต้องพอดีสัมพันธ์กับลูกกุ้งที่ว่า
ครับผม
อยู่ในบ่อมีจำนวนมากน้อยแค่ไหนคือเราไม่ให้อาหารให้มันเหลือเยอะถ้าเหลือเยอะมันก็จะเกิดของเสียขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับผม เรื่องของตัวประเด็นลูกกุ้งที่ออกมาที่บอกว่าลูกกุ้งเรามีคุณภาพสิ่งที่สะท้อนออกมาก็คือเรื่องของตัวอาหารสำหรับเลี้ยงลูกกุ้งถูกไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
นอกจากที่ว่าดึงดูดการกินแล้วเนี่ยคุณค่าของทางโภชนาการเนี่ยก็มีความสำคัญไม่แพ้กันใช่ไหมครับพี่เบน
ค่ะค่ะ
ครับ
คือเราเน้นนะเรื่องการตรวจเนี่ยตับเนี่ยสำคัญนะฮะตับนี้ก็สำคัญแต่แล้วก็มีการตรวจ
ครับ
PCR ถ้าเราตรวจแล้วเจอว่ามัน PCR เป็นมีตัวแดงอะไรเงี้ยเราก็จะ บ่อนั้นเราก็จะต้องทำลายทิ้งไปเลยค่ะ
ครับผม
แต่ ค่ะ
ครับ ก็เรียกได้ว่าของทาง QC Farm นี่ก็คือเน้นเรื่องคุณภาพเป็นหลักนะครับผม
ค่ะค่ะ
ครับผมอย่างเช่นคำมั่นสัญญาของเราก็คืออะไรครับพี่
ความสำเร็จของท่านคือความมุ่งมั่นของเรา นี่เป็นสโลแกนของฟาร์ม QC ค่ะ
ครับผมสุดท้ายครับพี่เบนมีอะไรอยากจะฝากไหมครับผม
ก็ ทางฟาร์มก็อยากจะ ทำลูกกุ้งให้ดีที่สุดให้มีคุณภาพ
อืม
เพื่อให้เกษตรกรนำไปใช้ เมื่อ เกษตรกร ประสบความสำเร็จ ทางเราก็จะเดินเคียงคู่ไปกับ เกษตรกร ด้วย
ครับผม มุ่งมั่นรักษาคุณภาพเอาไว้ใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเคครับผมครับแล้วถ้าใครสนใจลูกกุ้งของทาง QC อะครับผมสามารถดูประสานข้อมูลยังไงได้บ้างครับพี่
ก็ติดต่อเข้ามาที่ 064-524-9499
ครับ
ค่ะ ให้กับมาที่ตัวดิฉันได้เลยค่ะ
ครับผมก็คือโทรมาที่พี่เบนได้เลยนะครับขออีกทีหนึ่งครับพี่
ได้ค่ะ ค่ะ 064-524-9499 ค่ะ
ครับผมครับยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เบนมากนะครับสำหรับในการให้ข้อมูลในวันนี้ครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ครับผมสำหรับในส่วนของขั้นตอนการผลิตลูกกุ้งนะครับผมแล้วก็การจัดการนะครับว่าในแต่ละวันเนี่ยลูกกุ้งได้มีการจัดการในเรื่องของอาหารแล้วก็เรื่องของการจัดการการเลี้ยงยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกับทางผู้จัดการฟาร์มของ QC Hatchery กันนะครับผมครับตามผมมาเลยครับ สวัสดีครับพี่แจ็คครับ
ดีค่ะ
ครับพี่แจ็คแนะนำตัวหน่อยครับพี่
พี่ชื่อแจ็คนะคะวชิราพันธ์แน่นแผนค่ะ
ครับ ครับเป็นผู้จัดการฟาร์มของทาง QC Hatchery
ค่ะ
ครับในส่วนของตัวหน้าที่พี่แจ็คเนี่ยครับเราทำอะไรบ้างครับในแต่ละวัน
ก็เช็คอาหารให้อาหารตักอาหารให้ลูกน้องไปที่
ก็คือแล้วเรื่องของการควบคุมคุณภาพของการผลิตทั้งหมดเลย
ใช่ ค่ะ
ครับ ในส่วนของตัวฟาร์มของทาง QC Hatchery เนี่ยครับเรื่องของตัวระบบการเลี้ยงเราส่วนใหญ่เราใช้ระบบการเลี้ยงแบบไหนพี่
หมายความว่าเราเลี้ยงแบบระบบปิดใช่ไหม
ใช่ครับผม
ก็เลี้ยงปิด
เลี้ยงในเรื่องของเรามีการในส่วนหรือเรามีการเน้นในส่วนจุดไหนมากเป็นพิเศษครับในเรื่องของการจัดการ
ก็ความสะอาดนั่นแหละ
ความสะอาดยังไงบ้างครับเล่าให้ฟังนิดนึงความสะอาดทั้งในเรื่องของการทำความสะอาดบ่อการเตรียมน้ำยังไงบ้างพี่
คือออกกุ้งปุ๊บนะพี่ก็จะท่อลมท่อน้ำแช่คลอรินน้ำหมด
ครับ
บ่อก็ฉีดคลอรินน้ำ
ครับ
ตากไว้สักวันสองวัน
อืม
แล้วถึงจะมาล้าง
ครับก็คือตากบ่อไว้ก่อนแล้วก็ถึงเอาน้ำเข้า
ใช่
แล้วก็เราก็เตรียม หลังจากตอนช่วงเตรียมน้ำเราได้มีการฆ่าเชื้ออีกไหมพี่
ก็นั่นแหละเราออกกุ้งเสร็จแล้วก็ฆ่าก่อนแล้วก็พอจะเตรียมก็ล้างบ่อไอโอดีนกับซันไลต์ล้างบ่อ
ฆ่าก่อนแล้ว ก็คือ ทุกกระบวนการเบ็ดเสร็จในขั้นตอนเดียว
ค่ะ
ครับผมแล้วในเรื่องของตัว อาหารที่สำหรับที่เราเลือกไว้สำหรับให้ลูกกุ้งกินเนี่ยพี่ตรงเนี้ยมีความสำคัญยังไงพี่แจ็คมีหลักในการเลือกอาหารยังไงบ้างครับ
พี่ก็มีคือผสมหลายตัวแต่ว่าหลักก็ประมาณมันข้อดีข้อเสียแต่ละตัวไม่เหมือนกันใช่ไหม
ครับ
บางตัวก็แบบ ละลายน้ำเร็วแต่ว่าอัลคาไลน์มัน ทำให้อัลคาไลน์สูงเราไม่ต้องเปลืองโซเดียมไบคาร์บอเนต บางตัวก็เอาเราเลือกละลายน้ำช้าลอยตัวได้ดีกว่า
อืม ครับ
กุ้งได้จับกินหมดอันนั้นแล้วแต่
ก็คือเราหยิบในส่วนของตัวจุด
จุดเด่น
ข้อเด่นของในแต่ละอาหารแต่ละแบบเนี่ยมาผสมกัน
ใช่ ใช่ค่ะ
มาใช้ร่วมกัน
ค่ะ
ครับผมตรงเนี้ยเรื่องของ เขาเรียกว่าคุณภาพอาหารหรือว่าโภชนาการ มันมีความสำคัญต่อพัฒนาการของลูกกุ้งยังไงบ้างครับพี่แจ็คในฐานะที่เราดูแลทำตรงเนี้ยมายาวนานมากพี่
มีค่ะมี ใช่พี่ ก็ดูแบบโปรตีนสูงด้วยบางตัวมีโปรตีนสูงทำให้เราเอามาใช้ตรงนี้ด้วย
ครับผมเรื่องของนอกจากโปรตีนแล้วเนี่ยเราต้องประเมินเลยว่าบางทีบางอาหารบางตัวเนี่ยโปรตีนสูงก็จริงแต่ว่าบางทีกุ้งไม่กินเราต้องคำนึงถึงตรงนี้ด้วยไหมพี่
ใช่มันต้องดมกลิ่นดูอะไรด้วยไง
ครับตรง
พี่ก็ต้องดมกลิ่นดูก่อนแล้วก็มาลองใส่แก้วดูถ้ากุ้งจับ
ก็
การลอยตัวลอยอะไรก็ได้ดูก่อน
คือถ้ากุ้งจับกินแล้วก็เขาเรียกว่าพอกุ้งจับกิน
จมช้าหน่อยก็
อืมแล้วแค่กุ้งจับกินไม่พอใช่ไหมพี่กินแล้วต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะต้องโตดีแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรต้องโตดีแล้วสุขภาพดีและแข็งแรงด้วยใช่ไหมฮะครับผมแล้วเรื่องในส่วนของตัวอาหารที่เราใช้อ่ะมีแบ่งเป็นกี่ประเภทอะไรบ้างครับผม
ใช่ ค่ะใช่
อธิบายนิดนึง
อาหารสดกับอาหารแห้งไงเหมือนตอนซูเอียก็มีพวกแพลงก์ต้นพืชก็คือคีโตมั่งสเกลมั่งแล้วก็อาหารเสริมเป็นมื้อ
อ่า ครับ ครับผม
4 ชั่วโมงครั้ง
ครับอืม
พอไมซีดก็ เหมือนกันอาหารเสริมกับอาร์ทิเมีย
ครับเป็นอาร์ทิเมียสด
ค่ะใช่
แล้วก็เป็นอาหารเสริม
ใช่
อื่นๆ
ค่ะ
ครับผมตรงนี้คือเราใช้อะไรบ้างครับในส่วนของตัวอาหาร
อาร์ทิเมียสดก็ใช้ของ INB นะคะ
ครับผมครับพี่แจ็คครับในส่วนของตัวอาหารสำหรับกระบวนการผลิตลูกกุ้งของ QC Hatchery เนี่ยครับเราใช้อาหารกี่ประเภทครับพี่
ก็อาหารสดอาหารแห้งสำเร็จรูปเนี่ย
ก็มีอาหารสดกับอาหารสำเร็จรูปอาหารสดที่เราใช้เราจะเป็นใช้อาหารสดประเภทไหนแล้วก็ใช้สำหรับลูกกุ้ง stage ไหนครับ
อ๋อถ้าเหมือนตอนไมซิดก็อาร์ทิเมียมีชีวิตเอามาลวก
อืม
ให้กิน
ครับผม
แต่ถ้าเหมือนพอหลังพอP1แล้วก็อาร์ทิเมียสดไปตลอด
ก็เป็นอาร์ทิเมียสดไปตลอด
พอหลังจากP4ก็ตัวเอลิท ของ INV ก็ใช้ได้อยู่
อ่า ครับ ครับผมพี่แจ็คครับในส่วนของอาร์ทีเมียสดเนี่ยเราเพาะเองหรือว่าเราซื้อจากข้างนอกครับพี่
อ๋อซื้อจากข้างนอกค่ะ
ครับผม ของที่เราใช้อยู่ปัจจุบันคือเป็นของ
ของ INV นะคะ
ครับในส่วนของตัวอาร์ทีเมียสดของ I&V Bio เนี่ยครับอยากจะทราบถึงว่าทำไมเราถึงเลือกใช้ของอาร์ทีเมียสด ตัวนี้ครับ
อ๋อ ก็สะอาดแล้วก็เชื้อไม่มีปลอดเชื้อก็มีการบริการส่งทุกวันสั่งแพ็คสองถาดสองถาดก็ส่งว่า
อืม
สะดวกอะถ้าเราเพาะเองบางครั้งได้มากมั่งน้อยมั่ง
อ่า อ๋อครับ
อันนี้คือคงที่เข้ามา
เราตอนเราเพาะเองเทียบกับตอนเราเพาะเองกับการที่ใช้อาร์ทีเมียสดสำเร็จรูปอย่างเงี้ยครับผม เราทำให้การทำงานของเราเป็นยังไงบ้างพี่
ง่ายไม่เหนื่อยลูกน้องก็ไม่เหนื่อยพี่ก็ไม่เหนื่อย
คุมคุณภาพในส่วนของเราสามารถคุมคุณภาพอาร์ทีเมียจนถึงลูกกุ้งได้ง่ายหรือเปล่าพี่
ใช่เหมือนของเขามา Insta วันตลอดของเราบางทีมีทูมั่งวันมั่งปนกันคุณภาพอาจจะแบบได้น้อยกว่าเขาไง
อ๋อครับผมก็คือว่าเราจะได้อาร์ทีเมียระยะ Instar 1 สำหรับ่
ใช
เขาเรียกว่าเป็นอะไรนะพี่ระยะที่มีคุณค่าดีที่สุดสำหรับลูกกุ้งข้อดีของมันคือยังไงพอเราให้กุ้งกินแล้วเนี่ยความแตกต่างที่ลูกกุ้งที่ได้กินอาร์ทีเมีย
ดีที่สุดใช่ ใช่
Instar 1เนี่ยครับผม
ก็โปรตีนเยอะโตไวนะ
โตไวใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
แล้วเขาเรียกว่าอะไรนะมันเข้า
เข้าระยะเป๊ะๆเลยพร้อมกัน
ระยะค่อนข้างจะพร้อมกันหมด
ใช่
ตรงนี้มันจะส่งผลถึงเรื่องของการวางแผนในการขายลูกกุ้งของเราไหมพี่ปลายทาง
ใช่ขนาดกุ้งเราก็เสมอกว่าไงมันก็โตไวแล้วสามารถกำหนดวันขายได้ตลอด
อ๋อกำหนดวันขายได้ง่ายขึ้นถ้าเทียบกับการที่ว่าเราเพาะเองแต่เมื่อก่อนนี่คือ
ได้ใช่ ไอ้นั่นบางทีได้มากได้น้อยไง
อ๋อเหรอพี่ขึ้นอยู่กับเขาเรียก
ใช่ บางทีเปลือกเยอะอีกแล้วแต่คุณภาพอาร์ทีเมียที่เรามาใช้ไง
อันนี้คือไม่ต้องแยกเปลือกด้วย
ใช่เปลือกไม่มี
เราใช้ได้ทันทีครับผมอันนี้ขึ้นอยู่กับอากาศมั่งอารมณ์คนเพาะมั่งว่าพี่ตอนที่เราเพาะเอง
ใช่ ใช่ บางทีเราได้อาร์ทีเมียไม่ดีด้วยเราก็ไม่รู้ไงใช่ไหมบางทีเราซื้อมาที่มาเพาะไง
แต่ถ้าเราซื้ออย่างนี้มาเนี่ยหมายความว่าเขาต้องผ่านอาร์ทีเมียพวกนี้ต้องผ่านในเรื่องของการคุมคุณภาพของบริษัทมาแล้ว
ใช่ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็เลยตรงนี้คือทำให้พี่แจ็คมั่นใจที่ว่าเราใช้อาร์ทีเมียสดดีกว่า
ใช่
ทั้งเรื่องของ เขาเรียกว่าใช้ง่ายสะดวกเรื่องปลอดเชื้อด้วย
ใช่ค่ะ
ใช้ได้ทันทีง่ายด้วยแล้วส่วนของอาหารสำเร็จรูปอะครับพี่แจ็คครับ
ค่ะ
เราให้เสริมในช่วงไหนแล้วก็ใช้ยังไงอยู่
ตั้งแต่ P1 นั่นแหละตัวเอี้ยไม่เสียแล้วก็ P1 ก็ให้จนจบเหมือนกันคือสลับกับทีเมียแล้วก็
ก็คือ สลับกับอาร์ทีเมีย
ใช่
ครับผมขึ้นอยู่กับอะไรพี่ในการที่เราให้สลับกัน
คือบางทีอาร์ทีเมียเราให้แป๊บเดียวมันก็กินหมดไงแต่อาหารเสริมมันก็ จับได้ตลอดไง
คือให้คอยจับกินได้ตลอดหมายความว่าถ้ากุ้งตัวไหน
ใช่ เวลาทีเมียชั่วโมงก็หมดแล้วไอ้แล้วเราให้ทุกชั่วโมงมันเป็นไปไม่ได้เลย
อ๋อ ของดีไงพี่จับกินก่อน
ใช่ ให้มากน้ำก็ ไม่ค่อยดีนะมันเป็นเมือกอีกไม่ได้เราต้องสลับอาหารเสริม
ก็คือ พอเราให้ทีเมียพอกินเสร็จปุ๊บหมายถึงว่ากุ้งตัวไหนที่ยังกินไม่อิ่มก็สามารถจับกินพวกอาหารพ่วกนี้ต่อได้
ใช ใช่
ครับผมได้ครับนี่คือได้ใกล้เวลาให้อาหารหรือยังครับพี่
ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวขอไปดูในส่วนของการกระบวนการให้อาหารนะครับว่าพี่แจ็ค
ค่ะ
มีการคุมคุณภาพการให้อาหารยังไงบ้างและมีวิธีการให้ยังไงครับผม
อ๋อได้ค่ะ
พี่แจ็คพาไปดู
อาหารของไมซีดนะคะหลายประมาณ 4-5 ตัวพี่ก็ผสมมาแล้วก็กับวิตามิน
อาหารระยะไม่ติด ใส่ถุงอันนี้กี่ไมครอน
ถุงขยี้54หรือ 54
ห้าสิบ 54ไมครอนก็คือเราต้องเอาอาหารใส่ถุงแล้วขยี้ ให้เป็นน้ำอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
อืมครับ นี่ก็คือเราก็จะสาดเวลาเราให้เราคือจะสา
ใช่ค่ะ
ดลงไป
ค่ะ
ครับผม
คือเหมือนณเวลานี้มันยังเข้าไม่หมดเริ่มเข้าพี่ก็ให้อาหารเม็ดด้วยให้อาทีเมียด้วยนะ
อ๋อ อันนี้คืออาหารเม็ดที่เราขยี้อยู่ใช่ไหมฮะ
อันนั้นคือขนาดเล็กไงเป็นอาหารของไมซีดแต่อันนี้เป็นอาหารของP1
อ๋อฮะ อ๋ออาหารของพี่หนึ่ง
ใช่ค่ะ
ครับผม เราได้มีการผสมอะไรบ้างไหมพี่
ใส่วิตามินแล้วใช่ไหม เอาใส่ไปเลย
เดี๋ยวผสมวิตามินด้วยใช่ไหมพี่
ค่ะ
อ๋อโอเค ต้องเสริมวิตามินก็สำคัญ
ใช่
ก็ต้องเสริมนะครับผม
ค่ะ
หลังจากที่เราผสมวิตามินในอาหารแล้วเราก็จะเอาอาหารเนี่ย ไปให้ลูกกุ้งเลย
ค่ะ
ครับผม แล้วอาร์ทีเมียนี่เราใช้ในส่วนของช่วงไหนบ้างครับพี่
ก็เนี่ยเดี๋ยวก็ให้นะ
อ๋อเดี๋ยวก็ให้ใช่ไหมครับผมเดี๋ยวเราใช้เป็น
ค่ะ อาหารขยี้นะคะ
ครับ ในบ่อนี่เราเป็น ระยะไหนครับ
ใน13เริ่มเข้าพีนะคะ
เริ่มเข้าพีใช่ไหมครับ
ค่ะ
อัตราการให้ก็คือ
ถ้า รวมๆแล้วประมาณ50 กรัมนะคะต่อมื้อ
ก็เนี่ยฮะประมาณ
อาหารผง50 กรัมแล้วก็
สาดหนึ่งครั้ง
ถ้าเดี๋ยวถ้า
ต่อบ่อ
ครบ6 บ่อแล้วยังไม่หมดก็มาวนอีกรอบ
อ๋อครับเราเช็คยังไงครับว่าหมดไม่หมดครับพี่แจ็ค
ก็เช็คตักดูกับแก้วน้ำกินคือดูสายน้ำไงลักษณะ
อ๋อครับเราดูยังไงครับพี่แจ็คว่าเช็คอาหารหมดไม่หมดเพราะเป็นอาหารที่แบบเราผสมกับน้ำถูกไหมพี่หมายถึงว่าเราดูสีน้ำจาก
ค่ะ ดูในแก้วว่าน้ำใสไหมกินหมดก็คือน้ำใสเราขี้เต็มบ่อขี้เต็มแก้วเลยมัน
อ๋อครับแล้วถ้ากินหมดแล้วถ้าน้ำใสเราก็ต้องให้อีก
ใช่
อ๋อครับผม
ก็เหมือนอาหารเม็ดมันง่ายกว่ามันเช็คเห็นเป็นเม็ดเป็นเม็ดใช่ไหมทีเนี้ยก็เห็นเป็นตัว
ครับ อ๋ออ๋อครับนี่ก็คือเราจะให้อย่างนี้ไล่ไปเรื่อยๆ
ค่ะ
โห ในนี้นี่สุดยอดนะฮะ ห้องซาวน่าเลยครับเนี่ย
ดูค่ะ
ผลผลิตเรานี่ต่อเดือนนี่เราออกลูกกุ้งประมาณเท่าไหร่ครับพี่
มีกุ้งไหม ถ้าลง25 ล้านก็ ขายประมาณ21 ล้านนะพี่
ประมาณ20 ล้าน 21 ล้านครับผมเดี๋ยวให้พี่แจ็คเช็คดูครับว่าเป็นยังไง
ค่ะ แต่ที่แม่เต็มเหมือนกัน
นี่คือไอ้จุดๆนี่คืออาร์ทิเมียที่เราเพิ่งใส่ไปเมื่อกี้
ใช่
กุ้งกระโดดจับกินเลย แน่นอนจริงๆ
ไม่เคยที่เมย์บางทีเราให้มากไปกุ้งมันกัดเล่นไง
กัดเล่น
ใช่กินไม่หมดแล้วบางทีตัวเล็กๆมันจะกัดแต่อินสตาวันมันกินไม่หมดตัวเล็กไง
ครับก็เป็นขนาดเขาเรียกว่าเป็นขนาดที่กำลังพอดีเลย
ใช่ถ้าปลาทูบางทีมันตัวใหญ่มันกัดนิดนึงแล้วก็ปล่อย
กัดนิดนึงแล้วก็ปล่อย
ใช่แล้วก็
อาร์ทิเมียที่มันกัดแล้วปล่อยก็กลายเป็นซากไปเป็นมันจะลง
ใช่เพราะน้ำมันก็เมือกน้ำ
น้ำเสีย แล้วก็อาหารสด
เพราะคือมันยังเข้าไม่หมดไงถ้าเข้าหมดก็คือให้อาหารนี้เป็นเม็ดอย่างเดียวอาหารขยี้ไม่ต้องแล้ว
ก็คืออันนี้คือเราให้สำหรับเผื่อให้กุ้งที่เข้า stage
อันนี้เข้าพีกิน
เข้าพีหมด
ค่ะอาหารขยี้คือไม่สีด
โอเค
แล้ว ได้บอกประมาณ3 ช้อนนะคะ
ให้บอกประมาณ3ช้อน
ค่ะ
ครับ
ถ้ามันเข้าหมดก็ให้มากกว่านี้
ครับเราก็จะเช็คอาหารโดยการที่ว่าดู น้ำ
ค่ะเช็คว่าอาหารเหลือไหมนั้น คือเหมือนตอนนี้เรามีอาหารขยี้แล้วอ่ะถ้าให้อันนี้น้อยหน่อย
ก็ให้นี้น้อยหน่อย
ใช่ อาหารก็หอมอยู่นะ
หอมฮะ
คืออันนี้มันจมน้ำช้า แล้วโปรตีนก็สูงด้วยยี่ห้อนี้
ครับ ครับผมก็เมื่อสักครู่นะครับผมเราก็ได้ไปชมในเรื่องของการให้อาหารแล้วนะครับผมก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่า อาหารที่ดีก็มีความสำคัญต่อลูกกุ้ง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับพี่แจ็คครับนอกจากอาหารที่ดีแล้วเนี่ยมันไม่หมดแค่นั้นมันจะต้องมีการจัดการที่ดีด้วย
ใช่
ครับผมในส่วนของการ ตรวจเช็คเรื่องของอาหารเหลือในบ่อเนี่ยเรามีวิธีการตรวจเช็คยังไงครับผม
ก็ตักกับแก้วดูนะ
ก็ตักกับแก้วดู
ใช่
ครับผมแล้วเรื่องของคุณภาพน้ำนะครับมีการจัดการคุณภาพน้ำยังไงมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำทุกวันไหมพี่
ถ่ายทุกวัน
ถ่ายทุกวัน
ค่ะพอเข้าปีปุ๊บเราก็ถ่ายทุกวันวัน3 ตัน3 ตันทุกวัน
ก็คือเน้นความสะอาดของน้ำด้วย
ใช่
ครับสุดท้ายครับพี่หัวใจสำคัญที่ทำให้ลูกกุ้งเรา มีผลผลิตออกมาที่ดีลูกกุ้งเรามีคุณภาพคืออะไรครับผม
ก็มีคือลูกกุ้งต้องมาดีแข็งแรงพอเพียสนะ
ครับ
ค่ะแล้วก็อาหาร
ครับ
สำคัญ
อืม
ต้องเลือกอาหารดีมา
ครับ
น้ำการเตรียมน้ำต้องเตรียมให้ดีการจัดการการเตรียมน้ำต้องปลอดเชื้อสะอาดทุกอย่าง
ครับ ต้องปลอดเชื้อ เน้นที่ความสะอาดทุกอย่าง
ค่ะ
และสุดท้ายพี่
คนเลี้ยงต้องตั้งใจเลี้ยง
คนเลี้ยง ต้องตั้งใจเลี้ยงนะฮะ
ค่ะ
ไม่ตั้งใจเลี้ยงทำได้ไหมพี่
ก็ได้น้อย
<laughs> ก็ได้น้อย
<laughs> ได้ตามความตั้งใจ
แต่คุณภาพอาจจะได้ไม่ดีเท่าไหร่
ใช่ความตั้งใจน้อยก็ได้น้อยตั้งใจมากก็ได้มาก
ครับต้องมี4 ปัจจัย
ต้องสี่ตัวนี้นะคะ
ร่วมกันปัจจัยจริงปัจจัยเดียวที่ว่าสมมติว่าดีดีอย่างเดียวก็ไม่ดีหรอก
ใช่มันมาไม่ครบ
มาไม่ครบต้องมาที่ 4ปัจจัยนี้ร่วมกัน
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับผม ขออีกทีครับอาหารที่ดี ลูกพันธุ์ที่ดี
ใช่
แล้วก็
การจัดการน้ำที่ดี
การจัดการน้ำที่ดีความสะอาดแล้วก็คนเลี้ยง
คนเลี้ยงต้องสนใจ
เยี่ยมมากครับพี่แจ็คครับผมก็คือนี่คือ หัวใจสำคัญนะของความสำเร็จของ QC Hatchery นะครับผมอย่างนี้ต้องขอบคุณพี่แจ็คมากครับสำหรับข้อมูลวันนี้ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ